สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ GREAT to Talk ใน อี พี ที่ หนึ่งร้อยหก ครับ กับผม Great อภิชิตฮะ วันนี้นะครับอยากจะมาแชร์ checklist นะครับ หรือว่า สี่ คำถามที่เช็คว่าใครเนี่ยคือคนจริงนะครับ ไม่ใช่คนปลอม จากหนังสือ แปด สิ่งที่คนเก่งมากๆมีร่วมกันนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเวลามีอะไรที่ฮิตขึ้นมานะครับ ก็จะมีคนก๊อปเอามาขาย เพราะว่ามันขายง่ายนะครับ เรื่องนี้อาจจะเกิดขึ้นกับวงการออนไลน์ marketing e-commerce tech startup นะครับ แต่สิ่งที่ปลอมนั้นจะไม่ใช่สินค้าหรือบริการนะครับ แต่ว่าเป็นคนปลอมนะครับ ไม่ว่าจะปลอมเป็นผู้เชี่ยวชาญ ปลอมเป็นที่ปรึกษา ปลอมเป็นนักพูดขายคอร์สนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยทำงานเหล่านั้นมาก่อนนะครับ แต่ทำแบบผิวๆนะครับ แล้วก็เอาผงฟูมาใส่เยอะเกินจริงนะครับ คุณมารินเนี่ยก็มีเกณฑ์แนะนำน้องใหม่นะครับ หรือว่าบริษัทที่กำลังหาที่ปรึกษานะครับ ด้วยการทำ checklist สี่จริงนะครับ จริงที่หนึ่งนะครับ คือคนนั้นเนี่ยหรือเขาคนนั้นเนี่ยเคยทำเรื่องนั้นจริงๆนะครับ อย่าหลงกลว่าเขาเคยอยู่บริษัทออนไลน์ หรือเคยอยู่บริษัทที่เก่งด้านนั้นแล้วเขาจะเก่งด้านนั้นตามไปด้วยนะครับ เอาเข้าจริงๆนะครับ บริษัทที่ชื่อเสียงดีๆเนี่ยก็มีหลายคนหลายระดับนะครับ เหมือนในบริษัททั่วๆไปนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคนนั้นต้องเคยลงมือทำเองจริงๆ นานเกิน สองถึงสาม ปีนะครับ มีผู้บริหารหลายคนอาศัยตำแหน่งที่มีอยู่นำเสนองานที่ลูกทีมปั้นมาให้ในลักษณะแบบนี้ลองถามเจาะรายละเอียดได้เลยฮะ อย่าเพิ่งไปหลงกลนะครับกับการคุยครั้งแรกนะครับ เพราะพวกนี้จะนำเสนอได้หล่อสุดๆนะครับ แต่ลงรายละเอียดจริงๆตอนหน้างานไม่รอดนะฮะ จริงที่สองนะครับคือเคยทำสำเร็จมาแล้วจริงๆนะครับ ต่อให้เขาทำเองจริงๆนะครับ ก็ต้องพิจารณาด้วยว่าเขาทำสำเร็จหรือไม่นะครับ บางคนเนี่ยจอมโปรเจกต์แปะป้ายไว้หลายงานนะครับ เพราะว่าเป็นคนพูดเก่งเลยชอบอยู่ในห้องประชุมนะครับ ถ้าไปเจอคนที่ทำได้แค่ครึ่งๆกลางๆนะครับ ไม่เปี้ยงมากนัก แสดงว่าคนนั้นเนี่ยยังเอางานตัวเองไม่รอดเลยนะครับ แบบนี้ให้ขอผ่านจะดีกว่านะครับ จริงที่สามนะครับ มีความรู้จริงๆนะครับ หรือในวงเล็บพูดรู้เรื่องจริงๆนะครับ ข้อนี้ตายกันเยอะที่สุดนะครับ คนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แยกแยะคนพูดเก่งจากคนเก่งจริงๆไม่ออกนะครับ วิธีเช็คง่ายๆคือหลอกถามคำถามง่ายๆสลับกับคำถามยากๆนะครับ ถามหาความเชื่อมโยงเหตุและผล แล้วเอาคำตอบเขามาเทียบกับคนประเภทเดียวกันอีก สองสาม คนนะครับ ถ้าคำตอบไปคนละทิศคนละทางเนี่ย ก็อย่าไปยุ่งนะครับ ถึงอย่างไรคนรู้จริงที่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องก็ยังดีกว่าคนที่พูดรู้เรื่องแต่ดันไม่รู้จริงนะครับ จริงข้อสุดท้ายนะครับคือ เข้ากันได้จริงๆนะครับ ประเด็นนี้สำคัญแต่มักจะลืมกันมากที่สุดนะครับ ต่อให้เจอคนที่ใช่ หนึ่งถึงสาม คนเนี่ย แต่เข้ากันไม่ได้ สไตล์มันคนละทางนะครับ มันก็เหมือน การตกหลุมรักคนสวยนะครับ แต่ว่าศีลไม่เสมอกันนะครับ ศรัทธาเข้ากันไม่ได้ ทำงานร่วมกันไปเนี่ยก็จะไม่มีความสุข แล้วก็ ฝ่าฟันอุปสรรคของงานใหม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวก็เลิกแล้วก็เสียเวลานะครับ อันนี้ก็คือ สี่ จริงที่เป็น checklist นะครับสำหรับใครที่ กำลังมองหาที่ปรึกษานะครับ หรือผู้เชี่ยวชาญก็จะได้ช่วยให้เช็คได้นะครับว่าเป็นคนจริงหรือคนปลอมนะครับ ทิ้งท้ายของบทนี้นะครับ คุณ ParinTalk บอกว่าหลุมพรางชนิดหนึ่งที่มักจะนำมาใช้ตกเหยื่อให้หลงเชื่อเนี่ยก็คือ connection นะครับ อ้างว่ารู้จักกันไปหมดนะครับ บันดาลทางลัดให้ง่ายๆ เพราะว่า know who เร็วกว่า know how นะครับ มันก็จริงนะครับ แต่ ให้นึกถึงคนที่ชอบถ่ายรูป กับดาราดังทหาร นักการเมืองเพื่อเอามาหลอกต้มเงินชาวบ้านดูนะครับ ซึ่ง connection เนี่ยไม่ใช่แค่คนรู้จักหรือเป็นเพื่อนใน Facebook นะครับ connection ที่มีคุณค่าต้องอยู่บนพื้นฐานของคุณค่าทางธุรกิจด้วยนะครับ ถ้าคนนั้นไม่มีคุณค่าทางธุรกิจจริงๆนะครับ ถึงจะมี connection ก็ไม่มีเครดิตอะไรที่จะช่วยเหลือได้มากนักนะครับ นอกจากนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่มี connection ทางธุรกิจสูงๆเนี่ย เขาไม่เอา connection มาหาผลประโยชน์หรอกครับ connection เป็นผลลัพธ์ของกลไกผลประโยชน์อยู่แล้วนะครับ หากเราคาดว่าจะมีผลประโยชน์ในอนาคต เราจะสร้าง connection ขึ้น เพราะมันมีมูลค่าเมื่อนำไปต่อยอด ไม่ได้มีมูลค่าเพราะตัวมันเองนะครับ ดังนั้นคนที่เอา connection มาตีเรียกมูลค่าแล้วคุยว่าจะพาไปที่นั่นที่โน่นที่นี่ ตีความง่ายๆได้เลยว่าเป็นตัวปลอมนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ อี พี นี้ครับ ที่พูดถึง checklist สี่ ข้อนะครับ ที่ ช่วยให้เราเนี่ยรู้ได้ว่าคนนั้นเนี่ยเป็นคนจริงหรือเปล่านะครับ ก็จะมีเรื่องของการที่คนคนนั้นเคยทำเรื่องนั้นจริงๆนะครับ เคยทำสำเร็จจริงๆนะครับ มีความรู้จริงๆ และเข้ากันได้จริงๆนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้าครับ กับ GreatToTalk สวัสดีครับ